Good morning Thursday ครับทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ พฤหัสบดีที่มีคำว่าดีอยู่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ดีหมดครับ <laughs> สรุปให้เลยนะครับ พฤหัสบดีครับ มันต้องดีนะครับ มีคำว่าดี อยู่บนถนนสุวรรณศรนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 33 ทางหลวงอาเซียนหมายเลข 1 ครับ 8 โมงเช้านักเรียนยังไม่ถึงโรงเรียนนะครับบางคน <laughs> คุณครูก็เช่นกันนะครับ เวียงจันทร์500 กว่ากิโลนะครับ เขาน่าจะวัดจากดาวเทียมไม่ได้วัดจากถนน สองข้างทางถนน 33 สุวรรณศรนะครับ เป็นเช้าที่มองบนฟ้าแล้วไม่เห็นเมฆครับ นั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่า ฝุ่น PM 2.5 กลับมาอีกแล้วครับ ถ้าแบบนี้คือฝุ่น PM นะครับ หลังจาก 2 วันที่แล้วมีอากาศหนาวเย็นมีฝนตกนะครับ และเมื่อวานนี้อากาศท้องฟ้าโปร่งมาก เป็นสีฟ้ามองเห็นก้อนเมฆ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ สวยงาม มองทะลุก้อนเมฆขึ้นไปเห็นท้องฟ้าสีฟ้าสวยงาม blue sky นะครับ แต่วันนี้ไม่เห็นแล้วครับ มีเมฆบางมาก อยู่หย่อมหนึ่ง ที่เหลือถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น PM 2.5 ครับ ข้างๆเป็นรถขนส่งน่าจะเป็นไก่สดนะครับ จริงด้วย ไม่ถ่ายใกล้แล้วกันเป็นไก่สดที่จะเข้าโรงเชือดนะครับ ให้เราได้รับประทานกัน เป็นไปตามกฎธรรมชาตินะครับ ทักทายกันเล็กน้อยนะครับ ช่วงเช้าก่อนไปทำงานนะครับ ถนน 33 นะครับ เป็นขาเข้ามุ่งหน้าอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็อำเภอปากพลีนครนายก ถอยหลังไปก็เป็นอำเภอเมืองสระแก้วครับนำเสนอสระแก้วไป 2 3 4 5 คลิปแล้วครับ ปรากฏว่าไม่ได้รับความนิยมเลย เพราะอะไรเนาะแต่ถ้าเป็นโซนปราจีนบุรีกบินทร์บุรีโอเค ไม่มีใครอยากทราบเรื่องราวของสระแก้วเลยเหรอครับ สถานีรถไฟสระแก้วอันซีนก็ไม่ได้รับความนิยมเลยนะครับ แล้วเมื่อวานลงบขสนะครับ ก็ยังไม่มีใครเข้าไปดูมากมาย <laughs> เอ๊ยยังไง แฟนๆไม่อยากทราบเรื่องราวของสระแก้วบ้างเลยเหรอครับ ถ้าเป็นแปดริ้วฉะเชิงเทรา พนมสารคามไล่มาทางถนน304คนจะตอบรับดีมากเลย โดยเฉพาะสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ที่สร้างใหม่ยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้หลายเพจก็พยายามนำเสนอ โดยเฉพาะภาพมุมสูงของ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ที่สร้างใหม่ ที่เก่านะครับ จะบอกว่าแห่งใหม่ก็ไม่ใช่ สร้างที่เก่าแต่ว่าสร้างใหม่ใหญ่กว่าเดิม8ช่องจราจรนะครับ มี4สะพานย่อยๆประกอบกันเป็น1สะพานใหญ่ แล้วไฉนสระแก้วไม่มีใครดูเลย <laughs> วันนี้อาจจะนำเสนอถนนสุวรรณศรสายเก่านะครับที่ เป็นเขตแดนกั้น ระหว่าง สระแก้วและปราจีนบุรีครับ เมื่อวานนำเสนอถนนสุวรรณศรสายหลักสายใหม่สายนี่แหละที่วิ่งอยู่ ซึ่งผ่านเขตแดน2จังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะหาโอกาสนำเสนอที่เป็น ถนนสายหลักสายเก่านะครับ ยามสายอากาศดีครับแต่ว่า ท้องฟ้ามองไม่เห็นเมฆไม่เห็นท้องฟ้าที่แท้จริงเลยนะครับที่เป็นสีน้ำเงิน จะเป็นฝุ่น PM 2.5 ปิดบังอยู่ น่าเสียดายนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันครับยามเช้าบนถนน33สุวรรณศรครับทางหลวงอาเซียนหมายเลข1ขวาคือโคราชสายเก่านะครับ3627นะครับ นครราชสีมาสายเก่า ตรงไป33นะครับ ขวา3627โคราชสายเก่า และอาเซียนไฮเวย์หมายเลข1นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ